I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ตามพี่ๆเขาอยู่เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับปูว่าได้ศึกษาสไตล์การเล่นสองแข้งแมนเชสเตอร์ซิตี้ศึกษาฝีเท้าสองแข้งเรือเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับไปขอทีมลิเวอร์พูลเปิดใจสองนักเตะแมนซิตี้ที่ตัวเองเฝ้าศึกษาแนวทางการเล่นเพื่อนำมาปรับใช้กับการขยับขึ้นสูงมาเล่นในแดนกลางเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับดาวเตะในวัยยี่สิบห้าปีรองกัปตันทีมที่รับบทบาททำหน้าที่ดันเกมรุกอย่างเต็มตัวมากขึ้นในซีซั่นนี้เนื่องจากเขามีทักษะการวางบอลยาวลูกได้เสียที่แม่นยำโดยล่าสุดเจ้าตัวนะครับเปิดเผยว่ามีสองสตาร์ทีมเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้เป็นแรงบันดาลใจ ผมคิดถึงคนที่เล่นภายใต้บทบาทไฮบริดผมไม่รู้ว่าผู้คนเรียกมันว่ายังไงในทุกวันนี้แต่นั่นว่าเขาคือจอห์นสโตนฟูลแบ็กอินเวิร์สเผยกับสื่อเมื่อวันที่สิบสามพฤศจิกายนเขาเป็นคนที่ผมชื่นชอบมานานแล้วนะครับเขายอดเยี่ยมดังนั้นผมจึงดูเขาบ่อยทั้งในคลิปหรือว่าตอนที่ผมดูเกมของซิตี้ผมจะนั่งลงและโฟกัสไปที่เขาผมชื่นชอบเขาเสมอผมชอบแนวทางการเล่นของโรดี้เช่นกันเขาเป็นตัวหลักของทีมและเป็นคนที่ถูกประเมินค่าต่ำมากแต่อย่างที่เราได้เห็นกันในช่วงหลังว่าหากทีมไม่มีเขาพวกเขาก็ไม่เหมือนเดิมมันแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของเขากองหลังทีมชาติอังกฤษนะครับยังเสริมถึงนักเตะรายอื่นเช่นเดียวกันนะครับว่าผมอยากจะบอกว่ามีนักเตะมากมายที่ผมดูในอดีตทั้งบุสเกต อลอนโซ เปียโล สตีเวน เจอราร์ดผมสนุกกับการได้ดูพวกเขาเสมอพร้อมกันนี้เทนอเล็กซานเดอร์โนยังเปิดเผยได้ว่าแกเรต เซาเกตนายใหญ่ทีมสิงโตคำรามอังกฤษมองว่าเขาเป็นกองกลางแทนที่จะเป็นแบ็กโฟร์แล้วจากการใส่ชื่อเขาเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์จากโผทีมชาติงวดล่าสุดนะครับ ผมสนทนากับเขาแกเรต เซาเกตและทีมงานสตาฟโค้ชผมเป็นมิดฟิลด์ผมซ้อมแบบนั้นมันเป็นสิ่งที่ผมพยายามเล่นในสนามกับออสเตรียในเกมล่าสุดมันช่วยผมได้มากผมไม่ได้เล่นเป็นมิดฟิลด์ทุกสัปดาห์แต่ผมคุ้นเคยกับการได้บอลในแดนกลางแล้วและผมรู้ว่าผมจะส่งบอลยังไงในแดนกลางซึ่งแตกต่างไปจากตำแหน่งริมสนามมากสำหรับผมแล้วมันเป็นอิสระในการเล่นและพยายามสร้างสรรค์สิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นในสนามมันทำให้ผมมีโอกาสสร้างเกมให้กับทีมและทำสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นเพื่อทำให้เราชนะมันเป็นสิ่งที่ผมกำลังพยายามทำ ทาบสถิติเป๊ปกัวเดียล่ะจับตาชาบี้อลอนโซนะครับย้ายซบทีมไหนสถิติเจ๋งเทียบเป๊ปชาบี้อลอนโซนะครับนายใหญ่ทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นยังสำแดงฝีมือได้อย่างน่าฮือฮาโดยล่าสุดเจ้าตัวสร้างสถิติในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันได้เทียบเท่ากับเป๊ปกัวเดียล่าแล้วนะฮะท่ามกลางกระแสข่าวลือว่ามีสองทีมยักษ์ใหญ่กระหายดึงตัวเขาไปคุมทัพชาบี้อลอนโซนะครับกุนซือชาวสเปนคุมทีมในห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเปิดมันถล่มอูนิโอนเบอร์ลินไป สี่ศูนย์ ในเกมล่าสุดจนทำให้ทีมจากฝูงลีกเมืองเบียร์เก็บได้ไปเป็น สามสิบเอ็ด แต้มจากทั้งหมด สามสิบสาม แต้ม และเป็นสถิติที่ดีที่สุดของลีกที่เท่ากับเป๊ป กูเดียล่าที่สร้างเอาไว้กับไบเอิร์นมิวนิกในซีซั่น สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก ขณะเดียวกันอลอนโซซึ่งเคยเป็นกุนซือทีมเรอัลโซเซดัดชุดบีนานถึงสามปีก็ตกเป็นข่าวกับสองสโมสรอย่างเรอัลมาดริดและลิเวอร์พูลของเราซึ่งที่เขาเคยค้าแข่งมาด้วยทั้งคู่โดยสื่อเมืองเบียร์ระบุว่าเจ้าตัวมีเงื่อนไขอำลาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นได้หากราชชุดขาวสอแยกทางกับคาร์โลอันเชลติกุนซือชาวอิตาลีที่มีข่าวโยงกับทีมชาติบราซิลในช่วงซัมเมอร์หากยอมจ่ายเงินในลีกเมืองไส้กรอก สิบห้าถึงสิบแปด ล้านยูโรราว ห้าร้อยเจ็ดสิบ และ หกร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาทเป็นค่าฉีกสัญญา กระนั้นก็ดีอลอนโซเคยให้สัมภาษณ์เช่นเดียวกันว่าเขากระหายคุมทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลใช่แน่นอนผมฝันเอาไว้แต่ก่อนอื่นผมต้องพิสูจน์ตัวเองและเตรียมความพร้อมซะก่อนอลอนโซเอ่ยกับทอล์กสปอร์ตหากผมตัดสินใจคว้าโอกาสลิเวอร์พูลคือหนึ่งในทีมนั้นทำไมจะไม่ล่ะเราจะรอดูกัน เก่งกว่าเอริกเทนฮากกูรูดังยกอูไนเอเมรี่เป็นรองแค่สองรายฝีมือเหนือกว่าเทนฮากจิมมี่ แกลเลเกอร์นะครับ commentator คนดังออกโรงชี้อูไนเอเมรี่กุนซือของแอสตันวิลล่าฝีมือเหนือกว่าเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเป็นรองแค่นายใหญ่สองรายในศึกพรีเมียร์ลีกเท่านั้นนะครับ อูไนเอเมรี่นะครับสร้างผลงานพาแอสตันวิลล่าชนะเกมลีกในบ้าน สิบสาม นัดติดต่อกันแล้วหลังจากนัดล่าสุดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาพวกเขาก็สยบฟูลแลม สามหนึ่ง รั้งอันดับ ห้า ของตารางคะแนนจาก สิบสอง นัดโดยมีแต้มมากกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับที่ หก อยู่ สี่ แต้มซึ่งตามหลังแมนซิตี้จ่าฝูง สาม แต้มเท่านั้น จากผลงานดังกล่าวส่งผลให้เจมี่ กาลเกอร์ชี้ว่ากุนซือชาวสเปนมีฝีมือที่เหนือกว่าเอริกเทนฮากรวมทั้งมิเกลอาร์เตต้ามาริชิโอโปเปชิโนและอังเก้ปอสเตโคกลูอีกด้วยโดยอดีตกองหลังลิเวอร์พูลยืนยันว่าเอมิลี่ซึ่งเคยคุมทีมอาร์เซนอลเป็นรองเพียงแค่เป๊ป กัวเดียล่าและเจอร์เก้นคล็อปเท่านั้นนะครับ คุณสามารถโต้เถียงได้เลยว่าอูไนเอเมรี่เป็นผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดอันดับที่สามในพรีเมียร์ลีกอังกฤษคุณน่าจะมีแค่เจอร์เก้นคล็อปกับเป๊ป กัวเดียล่าเท่านั้นที่เหนือกว่าเพราะว่าพวกเขาได้ถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเจมี่ กาเลเกอร์เอ่ยเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา อูไนเอเมรี่ไม่ได้สร้างแค่ผลงานกับแอสตันวิลล่าได้เท่านั้นนะเขาได้แชมป์ยูโรปาลีกตลอดเวลามิเกลอาร์เตต้าหรือแม้แต่มาริโชโปปิจิโนยังมีคุณสมบัติคว้าแชมป์ไม่ได้เท่ากับเขาเลย เจมี่ กาเลเกอร์เอ่ยเปรียบเทียบผลงานของอูไนเอเมรี่กับนิวคาสเซิลและแมนเชสเตอร์อีกนะครับว่าหากคุณมองย้อนกลับไปเมื่อ สิบสอง เดือนก่อนนับตั้งแต่อูไนเอเมรี่ย้ายเข้ามาหากคุณบอกว่าแอสตันวิลล่าเป็นทีมที่ได้โค้ชที่ดีกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณตอนนี้มันก็ไม่มีอะไรให้น่าสงสัยเลยปัญหาของวิลล่าผมคิดว่าพวกเขาจะไปได้ไกลในยุโรปเพราะผู้จัดการทีมของพวกเขามีคุณภาพผมเห็นได้ว่าพวกเขาทำได้ดีแค่ไหนในคอนเฟอเรนซ์ลีก ดังนั้นในครึ่งหลังของซีซั่นพวกเขาจะมีเกมให้ลงเล่นมากมายในวันพฤหัสบดีและวันอาทิตย์ในแง่ของแมนยูและนิวคาสเซิลมีโอกาสสูงพอที่พวกเขาไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปในครึ่งหลังพวกเขาน่าจะเป็นทีมบ๊วยของถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มดังนั้นพวกเขาจะไม่ได้เล่นในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกมันอาจเป็นปัจจัยตัดสิน พลาดมีสิทธิ์ร่วงทันทีเช็คโปรแกรมหกแมตช์ของหกทีมหัวตารางในศึกพรีเมียร์ลีก เช็คโปรแกรมหกทีมหัวแถว ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ต้องบอกว่าสูสีกันมากๆนะครับเพราะทีมหัวตารางทั้งหกสโมสรมีคะแนนเบียดกันสุดๆและงานนี้บอกเล่นกันว่าทีมใดก็ตามที่สะดุดเพียงแค่เกมเดียวหรือสองเกมสถานการณ์ของพวกเขามีสิทธิ์เปลี่ยนไปในทันที ท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับยึดจ่าฝูงได้ไม่กี่สัปดาห์แต่ตอนนี้พวกเขาต้องเจอกับผลการแข่งขันที่น่าผิดหวังเมื่อแพ้สองเกมติดต่อกันให้กับเชลซีและวูล์ฟแฮมป์ตัน แถมยังเสียนักเตะกองกำลังสำคัญอย่างเจมส์แมดดิสันและมิกกี้ฟันเดอร์เฟนที่รับบาดเจ็บต้องพักยาวหลายสัปดาห์ทำให้ตอนนี้ไก่เดือทองร่วงไปอยู่อันดับที่สี่แล้ว ขณะที่เอฟเบิยาอาร์เซนอลนะครับผลงานเริ่มกลับมาดูดีอย่างต่อเนื่องโดยแมตช์ล่าสุดไล่ทุบเบอร์ลี่สามหนึ่งส่วนหงแดงลิเวอร์พูลต้องบอกว่าฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินหลังจากการไล่ต้นเบรนท์ฟอร์ดไปด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ทำให้พวกเขาขึ้นเป็นรั้งรองจ่าฝูงได้สำเร็จตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้แค่แต้มเดียวเนื่องจากเรือใบสีฟ้าเสมอกับเชลซี สี่สี่ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ที่น่าสนใจก็คือนะฮะหลังจบช่วงพักเบรกทีมชาติหงแดงกับแมนเชสเตอร์ซิตี้มีคิวต้องดวลกันในศึกพรีเมียร์ลีกที่เอติฮัดสเตเดียมในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ซึ่งทั้งสองทีมห้ามพลาดโดยเด็ดขาด โดยสำหรับอาร์เซนอลวิลล่าก็ต้องบอกเน้นกันว่าทำงานได้อย่างสุดยอดสมเป็นม้ามืดอย่างแท้จริงนะครับเพราะผลงานของทีมร้อนแรงในช่วงที่ผ่านมาโดยมีคะแนนตามหลังแมนซิตี้แค่สามคะแนนเท่านั้นตอนนั้นแมนเชสเตอร์ก็ฟอร์มกระท่อนกระแท่นแต่ก็ยังคงเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องและตอนนี้พุ่งมาอยู่อันดับที่หกมี ยี่สิบเอ็ด แต้มตามหลังจ่าฝูงเจ็ดคะแนนเท่านั้น ความเข้มข้นของการลุ้นแชมป์ลีกนะฮะหลังจากจบช่วงฟีฟ่าเดย์ต้องบอกเลยเลยนะครับว่าตื่นเต้นมากๆโดยโปรแกรมทั้งหกทีมมีหลายแมตช์ที่ทีมหัวตารางต้องตัดแต้มกันเองและงานนี้อาจจะได้เห็นอันดับทีมของหัวตารางมีการเปลี่ยนแปลง แล้วไม่ใช่หกโปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษสำหรับหกสโมสรหัวตาราง เราเริ่มต้นกันที่แมนซิตี้วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับพบกับลิเวอร์พูลเล่นที่เอติฮัดสเตเดียมวันที่สามธันวาคมพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์โดยเล่นที่เอติฮัดสเตเดียม วันที่หกธันวาคมเล่นกับแอสตันวิลล่าโดยจะออกไปเยือนวิลล่าพาร์ควันที่สิบธันวาคมโดยจะออกไปเยือนลูตันทาวน์วันที่สิบหกธันวาคมโดยเล่นในบ้านเอติฮัดสเตเดียมเปิดบ้านต้อนรับคริสตัลพาเลซและวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมโดยจะออกไปเยือนเอเวอร์ตันที่กูดิสันพาร์ค โดยโปรแกรมพบกับเบรนท์ฟอร์ดของเรือใบสีฟ้ายังไม่มีกำหนดเนื่องจากแมนซิตี้ต้องลงแข่งขันในศึกฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพนะครับ ต่อมาเป็นลิเวอร์พูลของพวกเราทีมอันดับที่สองวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนพบกับแมนซิตี้โดยจะออกไปเยือนเอติฮัดสเตเดียมวันที่สามธันวาคมพบกับฟูลแลมโดยจะกลับมาเล่นที่แอนฟิลด์วันที่หกธันวาคม เจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดโดยจะออกไปเยือน วันที่เก้าธันวาคมเล่นกับคริสตัลพาเลซโดยจะออกไปเยือนเซลเฮิร์ตพาร์ควันที่สิบเจ็ดธันวาคม เป็นศึกแดงเดือดนะครับซูเปอร์แมตช์เปิดบ้านแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันที่ยี่สิบสามธันวาคมนะครับ เจอกับอาร์เซนอลโดยจะเล่นกันที่แอนฟิลด์ ต่อมาเป็นโปรแกรมของไอเปนยาอาร์เซนอลวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนพบกับเบรนท์ฟอร์ดโดยจะออกไปเยือนวันที่สองธันวาคมพบกับวูฟแฮมตันโดยจะเล่นที่เอติฮัดสเตเดียมบ้านของตัวเองวันที่ห้าธันวาคมโดยจะออกไปเยือนลูตันทาวน์วันที่เก้าธันวาคมโดยจะออกไปเยือนสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าที่วิลล่าพาร์ควันที่สิบเจ็ดธันวาคมจะพบกับเบรตันแอนด์โอฟอัลเบียนโดยจะเล่นที่เอติฮัดสเตเดียมบ้านของตัวเองวันที่ยี่สิบสามธันวาคมพบกับลิเวอร์พูลโดยจะออกไปเยือนแอนฟิลด์ ต่อมาเป็นโปรแกรมของท็อตแนมฮอตสเปอร์วันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนนะครับพบกับแอสตันวิลล่าโดยเล่นที่บ้านของตัวเองที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมวันที่สามธันวาคมเล่นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยจะออกไปเยือนที่เอติฮัดสเตเดียมวันที่เจ็ดธันวาคมพบกับวูฟแฮม วันที่เจ็ดธันวาคมพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดโดยจะเล่นบ้านของตัวเองที่ท็อตแนมสเปอร์สเตเดียมวันที่สิบธันวาคมพบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดโดยจะเล่นในบ้านของตัวเองที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมวันที่สิบห้าธันวาคมพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์โดยจะออกไปเยือนบ้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่ซิตี้เก่าวันที่ยี่สิบสามธันวาคมพบกับเอเวอร์ตันนะครับโดยจะเล่นในบ้านของตัวเองที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียม ต่อไปเป็นโปรแกรมของสิงห์ผงาดอาร์เซนอลวิลล่าวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนนะครับพบกับท็อตแนมสเปอร์โดยจะออกไปเยือนวันที่สามธันวาคมพบกับบอร์นมัธจะออกไปเยือนวันที่หกธันวาคมพบกับแมนซิตี้โดยเล่นในบ้านนะครับที่วิลล่าพาร์ควันที่เก้าธันวาคมพบกับอาร์เซนอลลงเล่นในบ้านที่วิลล่าพาร์คอีกนัดนะครับวันที่สิบเจ็ดธันวาคมจะออกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดวันที่ยี่สิบสองธันวาคมจะเล่นในบ้านพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ต่อมานะครับเป็นโปรแกรมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทีมอันดับที่หกวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนพบกับเอเวอร์ตันจะออกไปเยือนกูดิสันพาร์ควันที่สองธันวาคมพบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจะออกไปเยือน วันที่สองธันวาคมนะครับพบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดโดยจะออกไปเยือนที่เซนต์เจมส์พาร์ควันที่หกธันวาคมพบกับเชลซีโดยจะเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในบ้านของตัวเองวันที่เก้าธันวาคมพบกับบอร์นมัธโดยเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในบ้านของตัวเองอีกนัดติดต่อกันวันที่สิบเจ็ดธันวาคมเป็นศึกแดงเดือดจะออกไปเยือนแอนฟิลด์ถิ่นของลิเวอร์พูลและวันที่ยี่สิบสามธันวาคมพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดโดยจะออกไปเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ นี่คือโปรแกรมทั้งหกทีมนะฮะในช่วงหัวตารางคะแนนนะฮะก็เรียกได้ว่าลิเวอร์พูลของพวกเรานะฮะมีเกมหนักรออยู่แค่เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแค่เกมเดียวเท่านั้นในเดือนพฤศจิกายนนอกนั้นเดือนธันวาคมเจอหนักเจอแมนยูและอาร์เซนอลนะฮะลุ้นแชมป์เต็มตัว นี่คือสุข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่สิบสี่พฤศจิกายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ